ETF กำลังกลับมา Bitcoin ETF กำลังกลับมาหลังมีเงินทุนไหลเข้ามามากกว่าจำนวนเหรียญที่ผลิตต่อวันถึง 10 เท่าครับ ดูเหมือนว่านอกจาก Bitcoin จะรับความสนใจจากตลาดจนทำให้ราคาเหรียญพุ่งขึ้นไปแตะ 50,000 ดอลลาร์แล้วนะครับ กองทุน Bitcoin Spot ETF ครับก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน หลังมีเงินทุนไหลเข้าไปกว่า 493.4 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 10,280 Bitcoin นะครับข้อมูลจาก Farside ครับเผยว่า 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับมูลค่าเงินทุนที่ไหลเข้ามาใน Bitcoin ETF จำนวนมาก โดยมีกองทุนของ BlackRock ครับที่มีเงินไหลเข้ามากกว่า 374.7 ล้านดอลลาร์ครับในขณะที่กองทุนของ Wise Origin Bitcoin Fund ของ Fidelity ครับก็มีเงินไหลเข้ามากถึง 151.9 ล้านดอลลาร์ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อคำนวณมูลค่าเงินทุนที่ไหลเข้ามาทั้งหมดแล้วพบว่า เงินจำนวนดังกล่าวนะครับมีมูลค่ามากกว่านักขุดบิตคอยน์ที่ผลิตเหรียญออกมาได้เพียง 1,059 BTC หรือประมาณ 51 ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับซึ่งคิดเป็น 10% ของจำนวนเงินที่ไหลเข้าไปใน ETF ครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขดังกล่าวอาจจะดูไม่ได้เยอะมากครับเมื่อเทียบกับช่วงเปิดตัวกองทุนแต่การที่เริ่มมีเงินไหลเข้ามาใน Bitcoin ETF เพิ่มมากขึ้นนั้นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของตัวสินทรัพย์ครับที่สามารถดึงดูดนักลงทุนได้แม้ว่าจะไม่มีกระแสจากตลาดก็ตามครับซึ่งทางแอนโทนี พอมเพโนครับหนึ่งในผู้บุกเบิก Bitcoin ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับการเพิ่มขึ้นนี้ว่า Wall Street เริ่มที่จะหลงรักใน Bitcoin มากขึ้น ในการให้สัมภาษณ์ทาง Squawk Box ครับของ CNBC นะครับ นอกจากนี้ครับตัวเขายังชี้ว่าความต้องการ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยมีมากกว่าการผลิตในแต่ละวันถึง 12.5 เท่าครับก่อนที่จะกล่าวเสริมอีกว่าจะมี Bitcoin เพียงประมาณ 200 พันล้านดอลลาร์เท่านั้นที่สามารถซื้อขายได้ซึ่ง Bitcoin ETF จะสามารถดึงดูดเงินจากตลาดนี้ได้มากถึง 5% ของอุปทาน ที่ซื้อขายทั้งหมดครับ นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ETF ออกมาคนไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วมีเงินทุนไหลออกด้วยแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเงินทุนกำลังไหลเข้ามาในกองทุน ETF นะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญย้ำเลยว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ถ้านักลงทุนใน การลงทุนตลาดรูปแบบเดิมอย่างตลาดหุ้นเนี่ยหันมาสนใจ Bitcoin มากขึ้นขนาดนี้ ในอนาคตก็เป็นไปได้แล้วครับว่า Bitcoin อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญอีกตัวหนึ่งไม่แพ้ทองคำเลยนะครับและมันอาจจะเป็นทองคำในโลกดิจิทัลที่ อยู่ได้อย่างเขาเรียกว่าภาคภูมิใจอะหน้าแบบเขาเรียกหน้าที่จะแบบว่า อวดได้เลยครับว่าเฮ้ยเนี่ยฉันมีบิตคอยน์นะฉันมีบิตคอยน์นะเว้ยซึ่งบิตคอยน์มีจำกัดมากนะมันมีแค่21ล้านบิตคอยน์และอยู่ที่ฉันนะเท่านั้นเท่านี้นะครับและมูลค่ามันมีแต่สูงขึ้นและสูงขึ้นแน่นอนครับว่าเราอาจจะไม่ได้เอาบิตคอยน์มาใช้จ่ายในการซื้อกาแฟหรือว่าซื้อของทั่วไปนะในอนาคตแต่มันอาจจะกลายเป็นเหมือนทองคำที่ เอาไว้สำหรับ อิงกับสินทรัพย์ตัวอื่นๆนะเป็นตัวประกันอะไรประมาณนี้นะครับ และเราก็ไปใช้สกุลเงินอื่นๆกันแทน อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะ โลกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดโดยเฉพาะในโลกของการเงินก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แน่นอนนะครับผมยังไงก็จับตาดูกันให้ดีครับข่าวนี้ถือเป็นข่าวหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยของ Bitcoin แล้วก็ Bitcoin Spot ETF ด้วยนะครับผมก็ข่าวแบบนี้มีประโยชน์แน่นอนครับยังไงติดตามไว้กันแล้วกันฝากติดตามด้วยนะฮะ BitcoinCrazy ครับบ้ากันให้สุดเรื่องของ Bitcoin นะครับ เราอัปเดตแบบนี้ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่นี่ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะว่าทุกที่มีคนไทยครับผมสามารถ support กันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ยังสามารถเติมกำลังใจให้ผมได้โดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ และสามารถสมัครสมาชิกช่องได้โดยการกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้นะครับเป็นท่อนำเลี้ยงให้กับช่องเลือกเลยครับว่าจะเปย์รายเดือนแบบไหนนะครับผมที่สำคัญเรามีกิจกรรมนะครับนำรายได้จาก สมาชิกทุกคนที่ให้มาส่วนหนึ่งมอบให้กับเพื่อนของเราที่มี แนวร่วมอุดมการณ์เดียวกันในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับยังไงก็ติดตามฟังรายละเอียดได้ใน What the Fact ครับขยี้ข่าวการเมืองไทยรายสัปดาห์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกานะครับผมยังไงติดตามก็แล้วกันวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ